ผู้ชมถ้าชอบรับประทาน ปลาหมึกแห้งคุณชอบไหมคะ
โอ้ชอบฮะ
ปลาหมึกแห้งนี่ต้องระวังแล้วก็พิจารณากันให้ดีๆหน่อยนะคะเพราะว่าล่าสุดทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเขานำตัวอย่างปลาหมึกแห้งอะค่ะสิบสามตัวอย่างไปตรวจสอบ
โอ้ อืม
ไปเจอว่าเจ็ดตัวอย่างนะคะเกินครึ่งมีการปนเปื้อนของแคดเมียมซึ่งเป็นโลหะหนักมากเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ครับ
ทีนี้ทางอย.เขาก็จะส่งไปให้กับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบเพิ่มเติมถ้าหากพบว่ามีการทำผิดจริงจากฝ่ายไหนก็จะต้องมีการลงโทษค่ะ
อืม
นายแพทย์พูลลาภจันทวิจิตรวงศ์รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยายอมรับค่ะว่าแคดเมียมเป็นโลหะหนักที่พบปนเปื้อนได้ทั่วไปในสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นในน้ำหรือว่าในดินก็เลยทำให้พบการปนเปื้อนได้ในปลาหมึกค่ะเป็นสาเหตุที่อาจจะมีการปนเปื้อนได้โดยไม่ตั้งใจแล้วก็หลีกเลี่ยงได้ยากแต่ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขกำหนดเอาไว้นะคะว่าการปนเปื้อนของแคดเมียมในปลาหมึกสดจะต้องไม่เกิน สอง มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมน้ำหนักเปียกนะคะส่วนปลาหมึกแห้งจะต้องไม่เกิน สี่จุดแปด มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมน้ำหนักแบบแห้งทีนี้พอมาเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นทางอย.ก็ส่งตรวจวิเคราะห์ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ถ้าหากว่าได้รับรายงานผลออกมาแล้วจะแจ้งกลับไปที่ผู้บริโภคให้ทราบต่อไปค่ะ
ครับแล้วเบื้องต้นนี่นะครับคุณผู้ชมครับหากตรวจพบ โลหะหนักเนี่ยเกินมาตรฐานกำหนดนะฮะ จะมีโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับและหากว่าก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ ของผู้บริโภคจะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปี หรือว่าปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ทางนี้คุณผู้ชม จะเลือกซื้อปลาหมึกแห้งจากสถานที่จำหน่าย ในตลาดหรือว่าร้านค้าควรเลือกที่สะอาดและก็น่าเชื่อถือ สามารถหาให้ข้อมูลนะฮะ แหล่งที่มาของสินค้านั้นได้ด้วยแล้วก็ควรที่จะบริโภคปลาหมึกแห้ง อย่างพอเหมาะครับ ไม่บ่อยครั้งจนเกินไปเนื่องจากว่าปลาหมึกแห้งเป็นอาหารที่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็โซเดียมค่อนข้างสูงด้วยหากว่าบริโภคมากเกินไปนะครับหรือว่าบริโภคเป็นประจำเนี่ยอาจจะเพิ่มความเสี่ยง ของการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้เหมือนกันโอ้โห ยิ่งชอบทานซะด้วยสิเนี่ยฮะ